คู่รักดาราสวีทชวนลุ้นแต่งแบ่งปันความฟินใครจะมาวิน ดีกรีความหวานความฟิน ความอินของเหล่าคู่รักในวงการบันเทิง ไม่ตกกันเลยทีเดียว จะเห็นได้ว่าหลายคู่มีมุมมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้ง มุมสวีทให้หลายๆคนได้อิจฉา เห็นแล้วชวนให้มีความสุข ดูแล้วน่าประทับใจตามๆกันไป ก็เวลาที่ได้เห็นคนรักกัน โลกมันก็ดูสดใสมีชีวิตชีวา ซึ่งหลายคู่ได้ใช้เวลาศึกษาดูใจกันมาสักระยะหนึ่ง จนแฟนๆต่างก็พากันลุ้นว่าเมื่อไหร่หนอจะมีข่าวดีกันเสียที thaithainew วันนี้จึงพาไปส่องดูดาราคู่รักที่บรรดาแฟนๆต่างลุ้นกันจนตัวโก่ง รอฟังข่าวดีจากเขาและเธอจะมีใครบ้างนั้นเราไปฟังกันเลยค่ะ เริ่มจากคู่รักมาราธอนที่คบหาดูใจกันมาถึง สิบสี่ ปี แอนทองประสมกับเอธินพันธ์ถือว่าเป็นคู่รักที่แฟนๆต่างพากันลุ้นแล้วลุ้นอีก ว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีกับเขาเสียที แม้ก่อนหน้านี้จะพอมีข่าวแง้มๆจากแอนให้แฟนๆได้พอลุ้นกันบ้าง แต่จนแล้วจนรอด คู่รักหลายคู่พากันเข้าประตูวิวาห์แซงหน้ากันไปหมดแล้ว คู่ของแอนและเอก็ยังไม่บอกถึง plan ข่าวดี หรือว่าฤกษ์งามยามดีเสียที แบบนี้แฟนๆก็คงต้องร้องเพลงรอกันต่อไป ด้านของคู่อ้ำพัชราภาและแอมพิธาน เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่ดีกรีความสวีทเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีกระท่อนกระแท่นกันบ้าง แต่ก็ไม่ได้ทำให้ดีกรีความหวานของทั้งคู่ลดน้อยลงไปเลย เป็นอะไรที่ดูลงตัวมากๆ เหมาะสมกันสุดๆ เป็นอีกคู่ที่มีข่าวให้ชวนลุ้นตลอดว่าทั้งคู่เตรียมมีข่าวดี แต่สุดท้ายก็ไม่ได้นำพา เมื่ออ้ำยังคงรับงานอย่างต่อเนื่อง ทั้งงานโชว์ตัว พรีเซนเตอร์ งานละคร ยังรุมกันแน่นเอียด ตามสไตล์ของซูเปอร์สตาร์สาวตัวแม่ของวงการ ต้องอดใจรอฟังข่าวดีกันต่อไป ส่วนทางด้านนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจกับสารวัตรหมี คู่รักถูกใจแม่คู่นี้ ความหวานไม่เป็นสองรองใคร มีงานมีข่าวดีงานบุญที่ไหน ทั้งคู่ก็ไปร่วมด้วยกันไม่มีขาด จนหลายคนต่างก็พากันตั้งฉายาให้ว่า คู่รักนักบุญ ไปเรียนก็พากันไปเรียนด้วยกัน จนเตรียมจะเป็นว่าที่ด็อกเตอร์กันทั้งคู่ คู่รักเสริมบุญ เสริมดวง ส่งเสริมหนุนนำกันในสิ่งที่ดีกันขนาดนี้ ใครเลยจะไม่ลุ้น ทั้งข่าวซุ่มลองชุดแต่งงานกันบ้างล่ะ ควงกันไปเที่ยวสวีทบ้างล่ะ ข่าวลุ้นจบด็อกเตอร์เมื่อไหร่แต่งบ้างล่ะ เอาเป็นว่ามีข่าวดีเมื่อไหร่แฟนๆพากันเฮแน่นอน ก้อยรัชวินและตูนอธิวรา ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกถามถึงว่าเมื่อไหร่จะแต่งรออะไรกัน เพราะว่าทั้งคู่เป็นคู่รักที่ดูพร้อมมากสุดคู่หนึ่ง และนิยมทำเซอร์ไพรส์สวีทหวานดังที่เห็นสาวก้อย แอบทำเซอร์ไพรส์ในวันเกิดให้กับหวานใจขาร็อกอยู่ตลอด ความน่าเอ็นดูและความน่ารักคอยเป็นกำลังใจให้กันและกันแบบนี้นี่เอง แฟนๆหลายคนจึงพากันลุ้นข่าวดี อีกอย่างสมาชิกในวงบอดี้สแลมก็สละโสดกันไปจะหมดวงแล้วด้วย เมื่อไหร่จะถึงคิวนักร้องนำสักทีนะ ทางด้านนางเอกสาวซีริต้าเจนเซนกับนักร้องหนุ่มฮิปฮอปขันเงิน ต้องเรียกว่าเป็นอีกคู่ที่ตอนแรกดูไม่น่าจะมาเจอกันได้ แต่กลับผิดคาด เพราะว่ายิ่งคบกันยิ่งดูเหมาะสมและลงตัวกันสุดๆ ดีกรีความหวานของทั้งคู่ก็ไม่มีลด ดังที่ได้เห็นภาพทั้งคู่ ลงภาพสวีทหวานกันเป็นระยะระยะ แม้ไม่บ่อย แต่ว่าลงทีแล้วบอกได้เลยค่ะว่า น้ำตาลเรียกพี่จนมีข่าวดีว่าอีกสองปี ทั้งคู่อาจจะมีแนวโน้มสละโสดอีกคู่ก็ได้ อ้าว เตรียมถอยหลังเขาดาวรอได้เลยจ้า ส่วนทางด้านแมทภีรนีย์ แฟนหนุ่มนอกวงการนามว่าแพททวิลัตคู่นี้เรื่อยๆมาเรียงๆแต่ไม่เคยปิดบัง แถมทั้งคู่ก็ยังรู้จักกันมานานถึง สิบสอง ปี และด้วยความที่ทั้งคู่ออกจะเป็นคู่รักแนวๆ มีความติสติสทำให้ดูกันแล้วเข้ากันเป็นอย่างดี และแน่นอนว่าทั้งคู่คบหากันอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย จนมีข่าวมาว่าอีกสองปี ทั้งคู่อาจจะมีข่าวดีมาฝากแฟนๆก็เป็นได้ ปิดท้ายกันที่คู่ของนางเอกมากกี้ราศีและหนุ่มป๊อกภัสสรกร จะเรียกว่าเป็นคู่รักมาแรงแซงโค้งก็ไม่ผิด จนใครหลายคนพากันฟิน และต่างก็พากันอิจฉาไปกับสาวมากกี้และหนุ่มป๊อก เพราะว่าดูความรักในครั้งนี้ของสาวมากกี้ นับว่าดีกรีความหวานยิ่งเพิ่มขึ้นเปิดเผยไม่มีกั๊ก โชว์ความสวีทหวานให้ได้เห็นกันตลอดตลอด เพราะว่าอยู่ด้วยกันและก็พากันน่ารักขนาดนี้ มีข่าวดีเมื่อไหร่ แน่นอนว่าทุกคนต่างก็ยินดี นี่แค่ยกตัวอย่างนะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะ ดีกรีความหวานของแต่ละคู่ช่างน่าอิจฉาตาร้อนพลาวๆ ส่วนคู่ไหนจะมาวิน คงต้องรอรุ้นกันต่อไปค่ะ